สวัสดีครับผมมูนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ประตูท่าแพนะครับประตูท่าแพที่เชียงใหม่นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามากับเจ้า Indian Chief Bobber Dark Horse คันนี้นะครับเดี๋ยวจะเอารถคันนี้ไปขี่ขึ้นดอยอินทนนท์กันนะครับที่เขาบอกว่าเป็นสูงสุดในแดนสยามนะครับเดี๋ยวลองไปขี่บนเขาดูนะครับไปลองอาจจะมีทางฝุ่นบ้างนะเจอโค้งหักศอกเจอนู่นเจอนี่บ้างนะครับก่อนจะขึ้นไปถึงยอดดอยนะฮะเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าเป็นไง
ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปยัง ดอยอินทนนท์กันต่อนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะชำระเงินค่าทางผ่านเสร็จนะฮะ มอไซค์คันที่ผมขี่อยู่นี้ก็เป็น Indian Chief Bobber Dark Horse นะครับเครื่อง 116 นะฮะ 116 cubic นะครับหรือให้ความจุที่ 1,890 ซีซีนะครับคันนี้น้ำหนักตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 300 กว่าโลนะครับรวมของเหลวแล้วนะครับประมาณ 317 กิโลนะครับ แล้วก็ balance เนี่ยทำได้ดีฮะ รถ 300 กว่าโลผมขับอย่างกับโอ้โหเหมือนขี่เวฟอะ จะสังเกตได้ว่าเวลาผมเข้าโค้งเนี่ยเบาๆเลยนะฮะโยกรถดึงรถพลิกรถเนี่ยง่ายจริงๆนะ แค่ดูโค้งดูโค้งเขา ยางไนท์ดากอนนี่ก็ไว้ใจได้ครับ ผมเองก็ไม่ใช่มือโปรนะแล้วก็อันนี้เขาครั้งแรกนะครับที่เอา Indian Chief เนี่ยมาขับ มันก็อาจจะเก้ๆกังๆบ้างนะฮะอาจจะโอ้โหแบบไม่ได้แบบ เซียนหรืออะไรขนาดนั้นนะครับเพราะมันไม่ใช่รถเราผมไม่ได้ขับทุกวันนะมันก็ต้องปรับตัวกันบ้างนะ19 องศากันไปแล้วนะครับเหรอสูงสุดแดนสยามนะว่าสั้น ไปต่อดีครับจะรออะไรกันอยู่ล่ะครับ
นะฮะอันนี้ผมจะเดินทางมุ่งหน้าขึ้นสู่บ้านดอยปุยนะครับ
นี่ทางคดเคี้ยวด้วยหูเสียวมากถนนแบบ ไอ้มองลงไปนี่เหมือนเป็นเหว <laughs> นะ ไงล่ะถนนนะฮะ โคตรเสียว แต่เราก็ผ่านมันมาได้นะครับเพราะว่าผมขับชีฟ <laughs> ไงล่ะ จุดชมวิวทิวทัศน์ดอยปุย ก็ต้องขอบคุณทาง Indian Thailand ด้วยนะครับที่ เตรียมรถมาให้ยืมขับนะฮะ โอ้ support หมดเลยนะฮะอันนี้ดีมากนะครับ
ตอนนี้ก็ ขึ้นมาสู่ยอดดอยอินทนนท์เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดสูงสุด แดนสยามนั้นแต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่า คนเยอะนะ ไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่ โอเค วันนี้ผมขี่ขึ้นดอยอินทนนท์มานะครับ ก็เริ่มสตาร์ทมาจากตัวเมืองเชียงใหม่ การขับขี่เนี่ยผมบอกเลยเจ้า Chief คันนี้ทำได้ค่อนข้างดี ผมขึ้นคล่อมแล้วเนี่ยผมไม่รู้สึกว่าผมแบกน้ำหนัก อะไรพวกนี้อยู่เลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันเบาหวิวไปเลยนะอารมณ์เหมือนแบบเราขี่เวฟอะฮะท่านั่งท่าอะไรก็โอเคนะครับ ขับในเมืองรถก็เยอะแยะมากมายนะครับ มันก็พอจะมุดได้แต่มันก็จะเกะกะแค่ต้องแฮนด์นิดนึงนะครับ เพราะแฮนด์เนี่ยมันค่อนข้างสูง นะมันจะไปฟาดกระจกรถกระบะรถตู้เขานะครับ อันนี้ก็ต้อง ระวังนิดนึงนะฮะ ส่วน พอเวลามาขึ้นเขาแล้วเนี่ย แหม บอกเลยเข้าโค้งโคตรดี รถทรงเนี้ยทรง bobber อย่างเงี้ยไปเปลือยอย่างเงี้ยถ้านั่งแบบเนี้ยคุณเชื่อไหม มันขี่ดีมากเลยนะอยู่ในโค้งอะนะครับ ทุกโค้งเนี่ยโอ้โหแบบไว้ใจได้นะครับไม่โยนไม่สไลด์ไม่อะไรแน่นอนแต่นี้ก็ต้อง ใช้ทักษะเข้ามาช่วยด้วย <laughs> นะครับไม่ใช่หวังพึ่งรถอย่างเดียวนะฮะทักษะของคนขี่ก็ต้องสำคัญนะผมไม่ได้มาบอกผมเก่งนะ แต่มันก็ต้องบวกกับทักษะเราด้วยนะครับนิดนึง อ่ะ Indian Chief คันนี้เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันนะฮะ นี่คือเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์116 cubic นะครับเครื่องยนต์สีดำแบบนี้เราจะเรียกว่า Dark Horse นะครับอย่างตัวนี้ก็คือ ใช้เครื่อง Thunderstroke นะครับ V-Twin Thunderstroke นะฮะ อันนี้เป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดของ Indian แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันบ้างนะครับล้อเนี่ยจะเป็นล้อซี่ลวดนะฮะ อย่างที่ทุกท่านเห็นจะเป็นล้อซี่ลวดแล้วก็ 1 จานดิสเบรกนะครับปั๊มเบรกของ Indian นะฮะแล้วก็ โช้คหน้าเป็นแบบ telescopic นะครับธรรมดานะฮะไฟหน้า LED เจ้าตัวเนี้ยเป็นตัว bobber นะครับตัว bobber เนี่ยจะมีตัวครอบแผงคอมาให้ตัวครอบโช้คมาให้นะฮะซึ่งจะต่างจากตัว standard นะครับแฮนด์จะเป็นลักษณะแบบนี้คือ mini F นะครับจะสูงขึ้นมานิดหนึ่งทำให้ท่านั่งเราเนี่ย ท่านั่งสบายนะครับอันนี้เป็นประกับฝั่งซ้ายจะมีแตรนะครับไฟสูงไฟต่ำนะฮะไฟเลี้ยวไฟ hazard อยู่ตรงนี้นะครับนี่ปุ่มเลือกโหมด นะฮะอันนี้จะเป็น เวลาเราต่อกับบลูทูธเนี่ยไอตัวเนี้ยจะทำหน้าที่เวลาเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับพอกลับฝั่งขวาก็จะมีปุ่ม off run นะครับ switch start นะฮะแล้วก็มี cruise control นะครับขามาเนี่ยก็ได้ใช้ cruise control มาแล้วโอเคเลยนะฮะก็ลดการเมื่อยล้าของข้อมือได้อย่างดีนะครับโอ้คันเนี้ย หน้าจอเป็นจอสีแล้วเป็นจอสัมผัสนะครับ touch screen ขนาด 4 นิ้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดู กุญแจเป็น keyless นะครับไม่ต้องใช้ดอกกุญแจเสียบ ขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ จะมีลูกเล่นให้ค่อนข้างเยอะนะฮะแสดงสถานะการขับขี่อยู่ที่โหมดสปอร์ตนะครับและแน่นอนมันมีโหมดขับขี่ถึง 3 โหมดด้วยกันนะฮะ อันนี้ก็เป็น map เป็น music เป็น phone นะครับมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราต่อกับบลูทูธ นะฮะ ถังน้ำมันเป็นสีด้านนะครับตัวนี้นะฮะสีเทาด้านนะครับจะมีหัว Indian อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเบาะอันนี้เป็น solo seat นะครับ solo seat สำหรับไรเดอร์คนเดียวนะฮะคือเบาะซ้อนเนี่ยเราสามารถใส่เพิ่มได้นะครับเราหนึ่งพักเท้านะฮะอันนี้ซื้อเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ตัวโช้คหลังเนี่ยจะเป็นโช้คหลังคู่นะครับวางเฉียงแบบนี้นะฮะจะมีซ้ายและขวาเลยนะครับป้ายทะเบียนออกข้างนะครับป้ายทะเบียนพับข้างแบบนี้เลยนะฮะ นะสามารถพับเก็บได้นะครับก็ไฟเลี้ยวกับไฟ เบรกไฟท้ายเนี่ยจะอยู่โคมเดียวกันนะครับจะแบ่งครึ่งในลักษณะแบบนี้ซ้ายกับขวานะครับไปดูฝั่งขวาของรถท่อคู่นะฮะอันนี้เดิมๆนะฮะยังไม่ได้แต่งเพิ่มเลยนะฮะ ขับสายพานนะครับเกียร์6 speed นะอันนี้รีวิวรถไปคร่าวๆนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย สามารถเข้าไปดูใน Facebook Fanpage กันได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงการขับขี่วันนี้บ้าง คือขี่ขึ้นไปก็เจอโหอากาศเนี่ยค่อนข้างเย็นปะทะเต็มที่เสียดายนะที่มันไม่ได้มีชิลมานะครับเดี๋ยวกลับไปเนี่ยก็ว่าจะไปหาชิลแต่ง มาติด <laughs> นะฮะเพราะกำลังเครื่องนี้เหลือๆนะครับ change เกียร์เข้าโค้งปล่อยไหลสบาย เนาะรถ balance ดีมัน พลิกโค้งอ่ะค่อนข้างง่ายนะครับโค้งติดกันเนี่ยโค้งพับเนี่ยสบายมากนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ Indian นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์นะฮะช่องทางการติดต่อไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเรามีเจ้าที่คอยบริการทั้ง2ศูนย์เลยนะครับติดต่อเข้ามานะครับโปรโมชั่นดีๆเยอะแยะมากมายนะครับลองมาคุยกับเซลล์ดูนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวแสงจะหมดเลยต้องกลับขับกลับ โรงแรมอีกนะครับเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนก็ฝาก Indian ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากผมนะครับเซลมูไว้ด้วยนะครับก็ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ